สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาไปเบิ่งภูเขา แต่ว่าบรรยากาศมันอยากครึ้มๆ หน่อยๆ หนึ่ง เฮามาเบิ่งในหนทางหั้นนะ เวลาเฮาขี่รถไปนำทางน่ะ วิวในหนทางน่ะ มันสิเป็นแนวใด ข้อยสิโชว์ให้เบิ่งเลย ขอบใจ I will.
You stand up like human, baby.
Wait. Where?
Go on now.
โอ้ย พี่น้องพุ้นน่ะ เอ็นสายไฟ อ้อ มักกินกระถินอ่อนนะ Thank you. เขาบอกระวังเด้อ โทรศัพท์เจ้าสีแดง <laughs> เป็นจุดมุ่งหมายของลิง มันกินยอดกระถินเลยพี่น้อง เพิ่นกินยอดกระถิน แม่นเป็นตาแซ่บตามันกะดอก แซ่บเว้ย แซ่บบ่ แซ่บไปแล้ว กินยอดอ่อนมัน ยอดอ่อนกระถินแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง แล้วก็ลิงก็มักกินพร้อม สิกินแบบยอดหญ้าหรือยอดอ้อย สิกินยอดอ้อยทางนั้น
Baby, you know that? Look, stand on two feet.
น้อยพร้อมอยู่นะ เพิ่นออกมาหากินทางถนนเลยได๋ ทางหลังน่ะก็จะเป็นป่า แต่ว่าบ่ออกไป จะออกมามัก
Look, this one stand on two feet. Look, like human.
นี่ ดอกดาวเรืองแหม นะ ดอกดາວເຮືອງงามๆ ອັນນີ້ໄຮ່ນາເພິ່ນໃຊ້ ເຂົາເຈົ້າຫາກະດຳເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ມາຈາກໃນຄອງແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຊັກເຄື່ອງເດ້ ເຂົາເຈົ້າຊັກເຄື່ອງ ຊິຊູມໃຫ້ເບິ່ງ ເວລາຊັກເຄື່ອງ ຫ້ອງອັນນີ້ ອາລົມແບບຕອນຂ້ອຍນ້ອຍໆເລີຍແຫຼະ. ງາມໆພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າປູກດອກໄມ້ແຄມຄອງນ້ຳ ງາມໆ. ມີແຕ່ກໍໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ທາງໄປ. ລົມແຮງໆ ດອກໄມ້. ວ້າວ ເຂົ້າກຳລັງສຸກ. ເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ມັນກຳລັງສຸກ ກຳລັງເຫຼືອງ. ກ່ອນຊິໄປເບິ່ງພູເຂົາ ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກກະຊິໄປພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຂ້ອຍພາມາເບິ່ງວິວ. ທາງນັ້ນຈະເປັນປ່າເຂົ້າເດ້ ທາງນັ້ນ ແຕ່ວ່າຕົ້ນໄມ້ມັນບັງ. ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ฝนตกแฮงๆ ฝนตกแฮงๆ พี่น้อง คลิปนี้ข้อยก็ขอลาไปก่อน บ่ได้ไปภูเขาซ้ำ เพราะว่าฝนมันตกแฮงอยู่กลางทาง ถ้าบัดหน้า ถ้ามันแดดแฮงๆ แล้วข้อยสิพาไปเบิ่งภูเขาอีก มื้อนี้ได้เบิ่งแต่บริเวณรอบๆ หน่อยหนึ่ง ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอข้อยจนจบ ฝากติดตามตอนต่อไปแหน่เด้อพี่น้อง ขอขอบใจ บ๊ายบาย